จากความเดิมของตอนที่แล้ว หลังจากที่ชาวคิวทอสมุ่งหน้าไปยังตลาดมืด เพื่อตรวจเช็คว่าใครกันแน่เป็นผู้ที่มอบอาวุธเถื่อนให้กับพวกแก๊งเฮลเมตโดยในระหว่างทาง พวกเขานั้นก็ได้ยินเสียงปืน พร้อมกับเด็กสาวผู้ดีที่ไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ อย่างนักเรียนสาวจากโรงเรียนทรินิตี้ เธอนั้นกำลังโดนพวกแก๊งอันธพาลกำลังตามล่าเธออยู่ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่อจากนี้ เอาล่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในเรื่องราวของ fan novel Blue Archive Visitor From Underground ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆ จากผู้แต่งที่มีชื่อว่า DZB 300สำหรับ fan novel ที่มีเรื่องราวสุดมันขนาดนี้แหละนะ หลังจากที่เด็กสาวจากโรงเรียนทรินิตี้ได้วิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากชาวอบิดอสก่อนที่จะมีเหล่าสาวๆอันธพาลที่วิ่งตามเธอมา ด้วยแผนการที่ว่าจะลักพาตัวเด็กสาวจากโรงเรียนทรินิตี้ไปเพื่อเรียกค่าไถ่จากสาเหตุที่เธอนั้นมาจากโรงเรียนผู้ดี เมื่อเหล่านักเรียนอบิดอสเห็นเช่นนั้น ทางด้านชิโรโกะและโนโนมิก็ได้ทำการลงมือจัดการแก๊งอันธพาลในพริบตาเดียว เรียกได้ว่าตัวประกอบไม่สามารถเอาชนะตัวละครหลักได้หรอกนะต่อจากนั้นเด็กสาวโรงเรียนทรินิตี้ก็ได้ขอบคุณพวกของชิโรโกะพร้อมกับอธิบายว่าถ้าหากเธอโดนจับไปแล้วก็คงจะมีปัญหากับที่โรงเรียนแน่ๆเลย พร้อมกับสาวน้อยที่ได้ทำการแนะนำตัวเองไปว่าเธอนั้นชื่อว่าอาจิยะฮิฟูมิ เธอนั้นเป็นนักเรียนจากโรงเรียนทรินิตี้ส่วนเหตุผลที่นักเรียนผู้ดีอย่างเธอมาอยู่ที่ตลาดมืดแห่งนี้ นั่นก็เพราะว่าเธอนั้นกำลังตามหาสินค้ารุ่น limited ของเจ้าเปโลโลตุ๊กตาไก่สุดน่ารักที่เป็นของโปรดของเธอนั่นเอง เรียกได้ว่าพอพวกชิโรโกะได้ยินเช่นนี้ ก็ทำให้พวกเธอรู้สึกแปลกใจขึ้นมานิดหน่อย เปโลโลอย่างนั้นเหรอมันคืออะไรน่ะเซริกาได้ถามตัวของฮิฟูมิไป ซึ่งตัวของเธอก็ทำได้เพียงแค่มองว่ามีผู้คนมากมายไม่คนรู้จักมันสักเท่าไหร่ล่ะนะโลกใบนี้มันช่างกว้างใหญ่จริงๆ ทำไงได้ล่ะเขตอบิดอสนั้นไม่ได้มีพวกของเล่นหรือ figure ขายนี่สิ ส่วนทางด้านของแซน พี่แกก็คิดประมาณว่าเป็นโลโลที่ว่าเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันคือตุ๊กตาไก่ที่มันนั้นมีลิ้นยาวออกมานั่นน่ะ แถมดูจากกระเป๋าของเธอก็น่าจะใช่แหละนะ มันคงไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้แน่ๆ จากนั้นฮิฟูมิก็ได้ดึงของบางอย่างออกมา พร้อมกับชี้ให้ทุกคนได้เห็นนั่นก็คือสินค้ารุ่น limited ของเจ้าเปโลโลนั่นเองอ่ะมันอยู่ตรงนั้นเองนี่นะฮิฟูมิได้ชี้ไปยังสินค้าของเธอ พร้อมกับทุกคนที่หันไปมองสินค้าชิ้นนั้น และสิ่งนั้นก็คือตุ๊กตาเปโลโลซีล่าที่ดูเหมือนว่ามันกำลังยัดไอติมเข้าไปในปากของมันอะนะ และแซนก็คิดอยู่ในใจว่าฉันคิดถูกแล้วสินะ ดูจากสภาพดวงตาของมันคงจะมองอะไรไม่ชัดแถมลิ้นที่ยืดยาวออกมาเนี่ย นี่มันการออกแบบอะไรกันล่ะนั่นน่ะ จริงๆแล้วฉันคิดว่ามันก็น่าขนลุกเหมือนกันแหละนะ จากนั้นทางด้านของโนโนมิเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า อย่างนี้นี่เองสินะ ฉันเองก็ชอบโมโม่เฟนเหมือนกัน เรียกว่าเป็นโลโลซีล่าเนี่ยก็น่ารักมากเลยล่ะ ฉันเองก็เป็นแฟนตัวยงของนิโคไลเหมือนกันแหละนะ ถือว่าโชคดีที่โนโนมิรู้จักมันแหละนะ แต่คนอื่นนี่สิ ฉันเดาว่าคงจะไม่รู้จักอย่างแน่นอน และฉันก็คิดถูกเพราะทุกคนก็พูดออกมาแบบนั้นแหละนะ ชิโรโกะเธอนั้นได้ถามว่านี่มันคืออะไรนะ มันก็ยากที่จะมองเห็นแหละนะ โดยฮิฟูมิก็ได้บอกว่า นี่พวกเธอคิดว่ายังไงล่ะ มันเป็นตุ๊กตาสีขาวบริสุทธิ์ที่สวยมากเลยล่ะ ซึ่งภายในความคิดของแสน โอ้ไม่ล่ะ ฉันก็รู้สึกเหมือนโดนชักจูงยังไงก็ไม่รู้สิ ฉันกำลังคิดว่าควรจะเลือกใช้คำพูดไหนดี ไม่ว่าจะด้วยความคิดหนักเท่ากับหรือน้อยกว่าตอนที่ฉันยังเป็นนักวิจัยแหละนะ ยังไงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในฐานะมาสคอตของมันแหละนะ เพราะเจ้านี่เนี่ยมันคงจะสร้างผลกระทบครั้งใหญ่ภายในความทรงจำของผู้คนแน่ๆแหละ จากนั้นฮิฟูมิก็ได้ตอบแซนว่าใช่เลย ฉันเห็นด้วยแหละนะ ถ้าคุณเป็น Skeleton Man แล้วก็ลองคิดดูดีๆ Skeleton Man เนี่ยก็ดูคล้ายๆกันมากเลยแหละนะ จะว่าไปคุณเป็นโครงกระดูกหรือเปล่าเนี่ย รออะไรล่ะ ฉันนี่แหละโครงกระดูกตัวจริงเสียงจริง แสนได้ตอบฮิฟูมิไปอย่างนั้น ฉันรู้สึกทึ่งนิดหน่อยกับการนำเสนอโมโมเฟนที่ทรงพลังแบบนี้แหละนะ ถึงจะทำให้ฮิฟูมิรู้สึกสับสนนิดหน่อย และในจังหวะที่สาวน้อยกำลังหยิบของบางอย่างขึ้นมา มันนั้นก็ถูกขัดจังหวะด้วยฝีมือของแก๊งอันธพาล ซึ่งฉันคิดว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกันกับที่ถูกชิโรโกะทำการขับไล่ออกไปแหละนะ จากนั้นทางด้านชิโรโกะเธอนั้นก็ตั้งท่าที่จะต่อสู้ เอาล่ะ ถ้าพวกนั้นต้องการที่จะต่อสู้ งั้นพวกเราทุกคนก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้กันได้เลย ยังไงก็ทั้งแซนและเซนเซกรุณาช่วยไปซ่อนตัวและคอยสนับสนุนด้วยล่ะ โนโนมิได้บอกทั้งสองคน ก่อนที่แซนและเซนเซนั้นจะตกลง และทำการไปหลบหน้าที่ปลอดภัย เอาล่ะทุกคน ฉันคิดว่าเราคงต้องทำมันอีกแล้วล่ะนะ ในระหว่างที่พวกอันธพาลกำลังโจมตีเข้ามา ทางด้านของแซนก็ได้ใช้กระดูกขวางทางพวกเธอเอาไว้ ก่อนที่เราสาวๆแยงกี้บางส่วนจะย้ายเป้าไปโจมตีใส่แซน แต่ก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะติดชิโรโกะและโฮชิโนะแถมยังถูกน้องแมวเซริกาทำการซัดกระสุนจนหมดสติไปทั้งตี้กันเลยทีเดียว จากนั้นแซนก็ทำการขอบคุณเซริกา เอาล่ะยังไงก็ขอบคุณนะรุ่นพี่ ทางด้านเซริกาเองก็ได้พูดว่าทั้งหมดนี้ก็เพราะนายเคยช่วยชีวิตฉันมาก่อน และอีกอย่างในฐานะรุ่นพี่ก็ควรแสดงด้านดีให้กับรุ่นน้องเห็นใช่ไหมล่ะ ฮะ ฉันคิดว่าในบางครั้งการปกป้องเพื่อนพ้องเนี่ย ถ้าหากใช้กระดูกโจมตีใส่พวกศัตรูในบางครั้งมันก็อาจจะทำให้พวกเธอเหล่านั้นหมดสติในระหว่างการต่อสู้ก็เป็นได้ ถ้าหากฉันใช้แรงในระดับหนึ่งแหละนะ แต่ก็การกระทำของพวกอันธพาลเนี่ยมันค่อนข้างจะน่าเบื่อ แถมพวกเธอเหล่านั้นก็พยายามขอกำลังเสริมมาเพื่อกระทืบพวกเราอีกนี่สิ อย่างไรก็ตามชิโรโกะและคนอื่นๆต่างก็เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณของนักสู้ แต่ทางด้านของฮิฟูมิเนี่ย ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเธอถึงทำท่าทีตกใจกลัวขนาดนั้น ทั้งที่การรักษาความปลอดภัยของพวกเราเองก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเหมือนกันแหละนะ หลังจากนั้นเหล่านักเรียนอบิดอสรวมถึงตัวของฮิฟูมิก็ได้ทำการถอยทัพเพราะไม่ต้องการจะเข้าปะทะกับพวกแก๊งอันธพาลอีก ดูแล้วถ้าตีกันต่อคงจะมีการเรียกพวกมาเพิ่มแน่ๆ เพราะฉะนั้นมันช่างเป็นอะไรที่เสียเวลา หลังจากที่ทุกคนทำการหลบหนีออกมาจากความวุ่นวายได้สำเร็จ แสนนั้นก็ได้ถอนหายใจด้วยความเหนื่อย ส่วนทางด้านเซนเซพี่แกก็ปวดเข่าแบบสุดๆ เข่าของฉันแทบจะหลุดออกมาเลยไงไม่รู้สิ เอาเป็นว่าพวกเรามาพักกันก่อนแล้วกันนะ ตลอดหลายชั่วโมงต่อมา พวกพ้องชาวคิวทอดก็ได้เดินอยู่ภายในตลาดมืดอยู่สักพัก พวกเราก็ไม่สามารถตามหาสิ่งที่พวกเราต้องการได้เจอ นี่ก็คือตามหาแหล่งที่มาของปืนเถื่อนพวกนี้ไม่ได้เลย เรียกได้ว่าสถานการณ์ณตอนนี้ทุกคนนั้นเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเหล่านักเรียนที่เริ่มอ่อนแรง รวมถึงเซนเซที่หน้าซีดแบบสุดๆ แถมฉันเองก็รู้สึกเหมือนกำลังจะกลายเป็นฝุ่นยังไงก็ไม่รู้สิ ขอโทษนะชิโรโกะที่ยังตามหาไม่เจอนะ ไม่เป็นไรหรอก พวกเรายังสบายดีอยู่นะ ยังไงก็เมื่อไม่ถึงหน้าที่ก่อนเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนถึงขีดจำกัดของร่างกายยังไงก็ไม่รู้ เรียกได้ว่าอยากจะทิ้งตัวลงไปนอนกองกับทุ่งหิมะ แต่ทว่าที่แห่งนี้มันไม่มีหิมะให้นอนนี่สิ และแล้วพวกเราก็เดินอยู่ในตลาดมืดอยู่สักพักใหญ่ และในที่สุดโนโนมิก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง พร้อมกับบอกให้ทุกคนหยุดอยู่กับที่ นี่ทุกคนดูนั่นสิกำลังมีคนขายอะไรบางอย่างอยู่น่ะ โนโนมิได้ชี้ไปยังร้านอาหารที่มันนั้นเขียนไว้ว่าไทยากิอยู่ ถึงแม้ว่าสถานการณ์นั้นจะทำให้พวกเรารู้สึกหิวไปอย่างมาก แต่ด้วยความผิดปกติบางอย่างทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงมีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดขนาดนั้นกันล่ะ ว่าแต่ไทยากินี่มันคืออะไรกันเนี่ย จากนั้นโนโนมิก็ได้หันไปบอกแซนว่านี่คุณแซน คุณรู้จักไทยากิหรือเปล่ามันอร่อยมากเลยนะ โนโนมิได้ยื่นอาหารบางอย่างที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกับปลาแต่รู้สึกว่าจะเป็นแป้งที่มีรูปทรงเป็นปลามากกว่า แถมมันยังดูมีความน่าอร่อยแบบสุดๆด้วยเช่นกัน และแล้วนี่ก็เป็นครั้งที่2ที่แซนถูกโนโนมิทำการป้อนอาหารอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นทุกคนก็ได้พักกินไทยากิกันทั่วหน้าฮิฟูมิถึงกับอุทานขึ้นมาว่านี่มันอร่อยมากเลยล่ะ ส่วนทางด้านโฮชิโนะเอง เธอนั้นก็รู้สึก happy ขึ้นมาเหมือนกัน นี่มันจังหวะเป๊ะสุดๆ น้ำตาลในเลือดของฉันกำลังต่ำอยู่พอดีเลย เมื่อเห็นว่าทุกคนกำลังเพลิดเพลินอยู่กับอาหาร ฉันเองก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันนะ เจ้านี่น่ะเป็นอาหารที่อร่อยแบบสุดๆ แต่ว่าทำไมฉันต้องถูกโนโนมิป้อนอีกแล้วล่ะ หลังจากที่ทุกคนทำการเติมพลังงานกันเสร็จแล้ว พวกเรานั้นก็ได้เริ่มออกสำรวจต่อ เพื่อตามหาแหล่งที่มาของอาวุธปืนเถื่อน โดยที่มีฮิฟูมิคอยช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง หลังจากนั้นพวกเราทุกคนก็เริ่มเสนอความคิดบางอย่าง แต่ก็ยังคงไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ในขณะที่ทุกคนกำลังรวมหัวหาวิธี เพื่อที่จะทำอะไรกันต่อ ทางด้านของอายาเนะก็ได้แจ้งข่าวของกลุ่มติดอาวุธ ที่กำลังใกล้เข้ามาทำให้พวกเราจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะ และตัดสินใจที่จะหาที่หลบซ่อนตัวไปก่อน แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองทางด้านของชิโรโกะก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ดูนั่นสิ นั่นไม่ใช่เหรอ ชิโรโกะเธอนั้นสามารถจำรถของพวกทวงหนี้จากธนาคารได้ แถมเธอนั้นสังเกตเห็นว่ารถคันนั้น หลังจากทวงหนี้ของโรงเรียนอบิดอสเสร็จแล้วมานั้นก็มุ่งหน้าไปยังธนาคารตลาดมืดที่อยู่ใกล้ๆนี้ ทั้งฉันและเซนเซรวมถึงเหล่านักเรียนอบิดอสต่างก็ต้องรู้สึกกำหมัด แต่นั้นได้พูดว่าเงินที่พวกเธอหามาด้วยความยากลำบากเนี่ยกำลังไหลเวียนอยู่ในตลาดมืดล่ะนะ เงินที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อของคนบริสุทธิ์มานั้นกำลังถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด การกระทำเหล่านี้เป็นอะไรที่ไม่อาจให้อภัยได้ ส่วนทางด้านฮิฟูมิเธอนั้นก็ช่วยยืนยันเกี่ยวกับเอกสารการเก็บเงิน ซึ่งมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาเงินพวกนั้นกลับมา แต่ทว่าทางด้านของชิโรโกะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเป็นเพียงคนเดียวที่มีความคิดที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันคิดว่ามันคงเป็นทางเลือกเดียวของพวกเราแล้วล่ะคุณโฮชิโนะ ชิโรโกะเธอนั้นได้พูดมันขึ้นมาพร้อมกับแสนที่รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นั่นสินะ เธอพูดถูก โฮชิโนะได้ตอบตกลง เออ ดูท่าคงไม่มีทางเลือกสินะแสนนั้นได้ครุ่นคิดอยู่ในใจ อ๋อเอาล่ะฉันเข้าใจแล้วล่ะดังนั้นแล้วเรามาวางแผนกันดีกว่าโนโนมิก็ได้เป็นอีกเสียงที่จะเริ่มต้นทำภารกิจเอาล่ะพวกเธอทั้ง3คนคงมีความคิดแบบเดียวกับฉันใช่ไหม เออใช่สิฉันน่ะรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ในเมื่อไม่กี่นาทีก่อนฉันก็พยักหัวอย่างช้าๆและเริ่มต้น standby ที่จะทำสิ่งนั้นชิโรโกะได้ทำการหยิบหน้ากากสีฟ้าออกมาเอาล่ะพวกเราจะไปปล้นธนาคารกันเฮ้อกะไว้แล้วเชียวในขณะที่เรานักเรียนอบิดอสกำลังใส่หน้ากากสีต่างๆพร้อมกับมีตัวเลขแต่ละอันโดยในกรณีของแซนเขานั้นได้รับผ้าพันคอที่ได้มีการสลักหมายเลข5อยู่ภายในผ้าผืนนั้นจากนั้นชิโรโกะก็ได้พูดขึ้นมาว่าขอโทษทีนะพอดีว่าฉันหาไซส์พอดีกับนายไม่ได้นะแซนเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าผ้าพันคอน่าจะเหมาะกับคุณนะ ไม่เป็นไรหรอกฉันคิดว่านี่เนี่ยเหมาะกับฉันที่สุดแล้วล่ะไม่เป็นไรพวกเราน่ะสบายดีแล้วล่ะ อะไรนะฉันรู้สึกสงสัยกับคำพูดของชิโรโกะอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งเข้าใจแล้วล่ะคงถึงเวลาที่ฉันจะช่วยงานแล้วสินะจากนั้นแสนก็ได้ตอบชิโรโกะไปว่าฉันจะทำมันเหมือนกันล่ะนะถึงเวลาปกปิดใบหน้าแล้วล่ะจากนั้นแสนก็ได้ดึงฮูดขึ้นมาพร้อมกับพันผ้าพันคอของชิโรโกะหลังจากนั้นทุกคนก็ได้มุ่งหน้าไปยังตัวอาคารที่ภายนอกเต็มไปด้วยยามรักษาความปลอดภัยมากมายในขณะที่กำลังบุกไปที่นั่นชิโรโกะก็ได้ยื่นปืนพกให้กับตัวของแสนโดยที่แสนก็สงสัยว่าทำไมเธอถึงให้ฉันล่ะทำไมน่ะเหรอนายนี่ถามแปลกๆใครกันจะไปปล้นธนาคารโดยไม่มีอาวุธล่ะ เธอก็พูดถูกแล้วนะเอาล่ะส่วนทางด้านฮิฟูมิเธอน่ะเอาถุงกระดาษไปใช้ก่อนก็แล้วกันก่อนที่โนโนมิจะทำการเขียนหมายเลข6ไว้บนหัวของฮิฟูมิเนื่องจากจักรวาลของ Blue Archive Visitor from Underground เหล่านักเรียนในอบิดอสมันนั้นมีแซนเพิ่มเข้ามาทำให้ตัวของฮิฟูมิจำเป็นจะต้องเป็นหมายเลข6แทนแถมสถานการณ์ณตอนนี้ฮิฟูมินั้นโลกเป็นอย่างมากก่อนที่เธอนั้นจะไม่เข้าใจว่าอันนี้มันหมายความว่ายังไงซึ่งตัวของแซนฉันล่ะสงสารเธอจริงๆแหละนะที่ต้องมาร่วมวงกับคนพวกนี้นะแต่ก็นะในขณะเดียวกันดวงตาของฮิฟูมิเองก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นหลังจากนั้นชิโรโกะก็ได้ขอให้เซนเซพูดเปิดงานเสียหน่อย เข้าใจแล้วล่ะจากนั้นเซนเซก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอาล่ะพวกเราไปรับประทานผู้คนรวยกันดีกว่าและแล้วกลุ่มแก๊งหน้ากากมิสุกิก็ได้ถือกำเนิดในระหว่างที่พนักงานธนาคารกำลังจัดการเรื่องเงินอยู่นั่นเองจู่ๆไฟธนาคารก็ได้มืดสนิทพร้อมกับเสียงปืนที่ดังสนั่นอยู่ด้านนอกเรียกได้ว่าณตอนนี้ธนาคารนั้นกำลังถูกปล้นพวกเราแก๊งหน้ากากมิสุกิขอทำการปล้นพวกแกเหรอนะเอาล่ะทุกคนจงวางอาวุธลงซะถ้าหากพวกแกไม่อยากเจ็บตัวหรือไม่ก็อยากจะมีเรื่องกับพวกเราดีล่ะเหล่าพนักงานและลูกค้าต่างก็แตกตื่นกันเป็นอย่างมากแถมภายในตัวอาคารก็ได้มีเด็กสาวหน้าตาคุ้นเคยอย่างตัวของอารุกำลังกู้ธนาคารอยู่ด้วยเช่นกันจากนั้นชิโรโกะก็ได้นำปืนไปจ่อผู้พนักงานเพื่อที่จะบอกให้พวกมันเอาเงินออกมาโดยที่บรรยากาศภายในกลุ่มจะแกล้งแสดงว่าตัวของฮิฟูมิหรือก็คือท่านเฟาคือหัวหน้าของแก๊งนี้นั่นเองเอาล่ะทุกอย่างไปตามแผนถึงเวลาของขั้นตอนต่อไปดังนั้นแล้วคุณเฟาช่วยสั่งการด้วยล่ะเอ๊ะอะไรนะหมายถึงฉันกันเหรอ ในระหว่างที่ฮิฟูมิกำลังทำท่าทีลุกลี้ลุกลนทางด้านของโนโนมิก็ได้เข้ามาเตือนสติไม่ว่าจะทั้งตัวของท่านฟอลรวมถึงตัวของแซนเองเอาล่ะทั้งสองคนช่วยพูดจาให้ชัดเจนและก็ช่วยสวมบทบาทให้สมจริงกว่านี้หน่อยละนะนี่เธอพูดจริงดิเอ๋มันก็ต้องจริงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอโนโนมิได้ทำการกระซิบบอกกับแซน เข้าใจแล้วล่ะแล้วก็พวกแกน่ะอย่าทำอะไรโง่ๆถ้าหากเป็นแบบนั้นฉันจะยิงพวกแกอย่างแน่นอนเชื่อเถอะว่าถ้าพาเบลัสเห็นฉันในสภาพนี้เนี่ยต้องรู้สึกผิดหวังกับฉันแน่ๆแหละนะและพอแซนพูดจบเขานั้นก็ได้ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อใช้เป็นการขู่และบอกให้พวกพนักงานนั้นรีบเร่งมือหน่อยจากนั้นชิโรโกะก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่ว่าจะเงินสดธนบัตรหรือทองคำอะไรก็ได้ที่พวกแกมีน่ะส่งมันมาให้พวกเราและในเวลาไม่นานนายธนาคารก็ได้ยัดเงินลงกระเป๋าจนเต็มก่อนที่จะรีบส่งเงินเหล่านั้นให้กับตัวของชิโรโกะเอาล่ะทุกคนถึงเวลาถอยกันได้แล้วล่ะลาก่อนนะพวกเราคือโจรสุดน่ารักยังไงล่ะโนโนมิได้พูดขึ้นมาส่วนฉันเองฉันจะทำให้พวกแกรู้สึกหวาดผวาจนขนลุกซู่เลยล่ะนะหลังจากพวกแก๊งมิสุกิได้ทำการหลบหนีไปแล้วทางด้านของพวกพนักงานมันนั้นก็แจ้งพวกเจ้าหน้าที่ตลาดมืดให้ทำการจับตัวพวกแก๊งโจรแต่ทว่าด้วยความเร็วของพวกแก๊งชิโรโกะมันนั้นทำให้พวกเธอสามารถหลบหนีมาจากตลาดมืดได้สำเร็จเอาล่ะดูเหมือนว่าพวกเราจะปลอดภัยแล้วล่ะนะเซนเซได้พูดขึ้นมาถ้างั้นก็เยี่ยมไปเลยล่ะพวกเราทำได้แล้วล่ะนะนี่ชิโรโกะเธอน่ะขนมันมาด้วยหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะฉันขนมันมาด้วยแหละนะจากนั้นชิโรโกะก็ได้ทำการยื่นกระเป๋าออกมาแต่ทว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังตรวจเช็คสิ่งต่างๆอยู่นั่นเองทางด้านของโนโนมิเธอนั้นก็สังเกตเห็นว่าแซนนั้นไม่ได้อยู่กับพวกเราเดี๋ยวสิแซนน่ะหายไปไหนน่ะ เหตุผลเดียวที่พวกเราไม่ได้ถูกตามล่าจากพวกนั้นก็เพราะว่า เอ๊ะอย่าบอกนะว่าหลังจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของแซนที่กำลังถูกพวกบอดี้การ์ดตามล่าอยู่โดยภายในความคิดของแซนเขานั้นก็คิดว่านี่ฉันซวยสุดๆเลยนะเนี่ยในระหว่างที่กำลังหนีอยู่นั่นเองเนื่องจากความเร็วของฉันที่วิ่งช้าแบบสุดๆทำให้ต้องพลัดหลงกับทุกคนซะงั้นแถมณตอนนี้พวกมันก็มีจำนวนมากซะด้วยสิแต่ก็นะทำไมฉันต้องโดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยฟะเพราะโฮชิโนะและคนอื่นๆพาฉันหนีขึ้นอาคารสูงก่อนที่จะเริ่มทำการรัวกระสุนใส่พวกมันแต่ทว่าพวกมันกลับสังเกตเห็นฉันก่อนแล้วนะ แบบนี้มันแย่สุดๆเลยนี่หว่า ไม่ทันที่แซนนั้นจะได้ทำไรผู้บริการก็เริ่มตามตัวแซนทันกี่ครั้งแล้วที่ฉันหมดหวังกับความอดทนพวกนี้เนี่ยนี่ถือว่าเป็นครั้งที่2ที่ฉันต้องมาหลบกระสุนพวกนี้อย่างไม่หยุดหย่อนแถมนะตอนนี้ฉันเองก็ไม่สามารถใช้ shortcut ได้เหมือนกับโลกเก่าของฉันด้วยนี่สิดังนั้นแล้วสิ่งที่ฉันรู้ก็คือคงต้องเพ่นหาฝูงชนก่อนที่จะพยายามจับสัญญาณของพวกชาวคิวทอสบางส่วนแล้วนะในขณะที่แซนกำลังวิ่งหลบหลีกกระสุนอยู่นั่นเองเขานั้นก็โชคดีเห็นว่าด้านหน้าของเขากำลังมีผู้คนกำลังรวมกลุ่มกันอยู่พอดี จังหวะนี้แหละแซนนั้นก็ได้ใช้ความสามารถ shortcut ทำการสุ่มวาไปยังสถานที่สักแห่งหนึ่งที่มีชาวคิวทอสบางส่วนเดินอยู่รู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็นตอกซอกซอยสักแห่งยังไงก็เถอะโชคดีที่โนโนมิสอนฉันใช้มือถือเครื่องนี้เป็นล่ะนะหลังจากนั้นแซนก็เปิดแอปโมโม่ทอล์กพร้อมกับเห็นว่าโนโนมินั้นทักมาหาแซนด้วยความเป็นห่วงทางด้านของแซนได้ทำการพิมพ์ตอบกลับไปว่าตอนนี้ฉันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่จากนั้นโนโนมิก็ถามแซนไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่าตอนนี้พวกเรากังวลเกี่ยวกับนายมากเลยนะทางด้านของแซนที่เริ่มหาพื้นที่ปลอดภัยได้แล้วเขานั้นก็ตอบโนโนมิไปว่าตอนนี้ฉันน่ะผ่านพวกมันมาได้แล้วล่ะแล้วพวกเธอปลอดภัยหรือเปล่านะ ด้วยข้อความนี้ทำให้โนโนมิรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่เธอทราบว่าแซนนั้นยังปลอดภัยดี แต่ทว่าไม่ทันที่แซนนั้นจะได้ทำที่อยู่ ทางด้านของพี่แก่ก็เริ่มหมดแรงเสียก่อน แถมในจังหวะนั้นเองก็ดันซวย ถูกโดรนของผู้บริการจับตัวได้เสียก่อนเหล่าหุ่นยนต์ของศัตรูที่มาพร้อมกับอาวุธครบมือ พวกนั้นเตรียมที่จะยิงเข้าใส่ตัวของแซน แต่ทว่าไม่ทันไรก็ได้มีหญิงสาวใส่หัวสีดำเข้ามาปกป้องแซนเอาไว้เสียก่อน นะนี่เธอช่วยฉันเอาไว้อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากนะ จากนั้นทั้งสองก็ได้ทำการหลบหนีออกมาจากซอกซอย พร้อมกับมุ่งหน้าไปหลบอยู่ภายในร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ภายในเขตพื้นที่ของโรงเรียนอบิดอสทางด้านของแซนเขานั้นรู้สึกไม่คุ้นชินกับเธอคนนี้มาก่อน แต่พอดูไปดูมา เธอคนนี้คือคนที่อยู่ภายในร้านราเมงของโรงเรียนอบิดอสอ๋อ ฉันจำเธอได้แล้วล่ะ เธอคือหนึ่งในกลุ่มรับจ้างสารพัดสินะ ถูกต้องแล้วล่ะ ไม่นึกเลยว่านายจะจำฉันได้นะ และเธอคนนี้ก็คือโอนิกาตะคาโยโกะ ดูเหมือนว่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มรับจ้างสารพัด68แหละนะ แถมพอสังเกตดีๆ รู้สึกว่าพวกเธอจะอยู่ภายในธนาคารของตลาดมืดด้วยแหละนะ ยังไงก็เถอะหัวหน้าของกลุ่มนี้น่ะค่อนข้างชื่นชอบความเป็นคนนอกกฎหมายแหละนะ คงจะหาจังหวะตามพวกนักเรียนอบิดอสในจังหวะที่กำลังชุลมุนสินะ จากนั้นคาโยโกะเธอนั้นก็เริ่มถามคำถามบางอย่างกับแซน ฉันน่ะอยากรู้มานานแล้วล่ะ นายน่ะไม่เหมือนกับคนที่ฉันเคยรู้จักแถวนี้มาก่อน นี่นายมาจากไหน มาจากนอกเมืองคิเวอร์ทอสอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าเธออาจจะพูดถูกแล้วนะ เรื่องที่ฉันเป็นคนภายนอกน่ะ จากนั้นแซนก็ยอมเปิดใจที่จะเล่าความจริงทั้งหมดให้คาโยโกะฟัง ไหนๆเธอก็ช่วยชีวิตฉันเอาไว้แล้ว ฉันจะยอมเล่าอดีตให้ฟังก็ได้แหละนะ ฉันก็คือคนหลงทางที่มาจากโลกอื่น สถานที่แรกที่ฉันมาโผล่ที่นี่น่ะ ก็คือห้องทำงานของเซนเซ ก่อนที่ฉันจะเล่ร่อนไปทั่วจนมาถึงโรงเรียนอาบิดอสน่ะ อย่างนั้นหรอกเหรอคาโยโกะพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ยังไงฉันก็เสียใจด้วยล่ะ แต่ก็นะ นายแน่ใจแล้วเหรอที่จะเปิดเผยความจริงให้กับฉันที่เป็นศัตรูกันน่ะ ก็แง่อยู่แล้วล่ะ เธอน่ะช่วยฉันเอาไว้ไม่ใช่เหรอ ฉันมั่นใจว่าเธอเองก็เป็นคนดีเหมือนกันแหละนะ คนดีอย่างนั้นเหรอ ทางด้านคาโยโกะเธอนั้นรู้สึกขำกับคำพูดของแซน ก่อนที่เธอจะบอกกับแซนไปว่า ฉันเองก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน เพราะไม่ค่อยมีใครพูดแบบนั้นกับฉันแหละนะ ยังไงก็ตอนนี้ไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วแหละนะ เธอพูดถูก ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ไว้ข้างหน้าฉันจะเลี้ยงเครื่องดื่มให้กับเธอแหละนะ ฮะ ฉันแน่ใจว่าเดี๋ยวเราก็จะได้พบเจอกันเร็วๆนี้แหละ จากนั้นคาโยโกะก็เดินออกจากร้านสะดวกซื้อไป ส่วนทางด้านของแซนก็ทำการเช็คของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารการเงิน รวมไปถึงเอกสารสำคัญต่างๆ ที่ได้ไปปล้นจากธนาคารตลาดมืด รู้สึกว่าจะไม่มีปัญหาสินะ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเงินจากผู้คนชั่วก็ตาม แต่พวกเราก็ไม่สามารถใช้เงินพวกนี้ได้ละนะ ฉันคิดว่ารุ่นพี่โฮชิโนะอาจจะมีความคิดดีๆในการจัดงานพวกมันนะ แต่ยังไงก็ตามภายในเอกสารพวกนี้เนี่ยมีหลักฐานที่บ่งบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้ของโรงเรียนอบิดอสหรือแม้แต่ผู้ที่ว่าจ้างแก๊งหมวกกันน็อกหรือแม้แต่การจัดสรรพวกอาวุธเถื่อนพวกนี้เนี่ยมันนั้นมีคนอยู่เบื้องหลัง และกลุ่มนั้นก็คือบริษัทไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ทั้งหมด ดูเหมือนว่างานนี้คงจะต้องดำเนินต่อไปแหละนะแซนนั้นได้ครุ่นคิดอยู่ในใจ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของคลิปนี้ แถมยังเป็นตอนจบของ chapter ที่ 4 เรียกได้ว่าพอออกมาเที่ยวต่างจังหวัดภายใต้บรรยากาศอันเงียบสงบพร้อมกับห้องส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าจะสามารถทำงานได้ราบรื่นแบบสุดๆ ยังไงก็ถือว่าเป็นคลิปยาวที่ไม่ได้ทำมานาน โอเค ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน เพิ่มเติมเล็กน้อยช่องนี้มีระบบ Super Thanks ด้วยแหละนะ ยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมนั้นจะตัดสินใจอย่างไร เอาล่ะ ขอขอบคุณอีกครั้ง GGWP Good Game Will Play.